เราก็มาต่อในไฮไลท์นะครับผม ที่วัดถ้ำบูชานะครับ น้ำตกเจ็ดสีนะครับ บ้านดอนเสียดนะครับ ตำบลเซกาอำเภอเซกานะครับผม จังหวัดบึงกาฬนะครับผม อันนี้คือ มองจากภูวัวนะครับ ที่น้ำตกเจ็ดสีนะครับผม จะเห็น ภูทอกนะครับผมหรือภูแจ่มจำหลัดนะครับ ที่พระอาจารย์จวน กุลเชฏโฐนะครับ ได้พักบำเพ็ญเพียรภาวนา อยู่แต่ก่อนนะครับผม นี่คือไฮไลท์วันนี้นะครับผม นี่คือไฮไลท์วันนี้นะครับผม อันนี้ก็ เป็นวัดถ้ำบูชานะครับ ของพระอาจารย์ทองคำนะครับผม กาญจนวันโนนะครับผม นี้ไฮไลท์นี้อยู่ที่น้ำตกเจ็ดสีนะครับ น้ำตกเจ็ดสี บ้านดอนเสียดนะครับ ตำบลเซกานะครับ อำเภอเซกานะครับผม จังหวัดบึงกาฬครับผม พอสถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ สถานที่แห่งแรกนะครับที่พระอาจารย์จวนกุลเชฏโฐ พระอรหันตเจ้าแห่งครับ แห่งวัดถ้ำบูชาหรือพระอรหันตเจ้า แห่งบ้านนาคำแคนนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นหรือจุด เริ่มแรกที่ท่านได้ มาพัก และพำนักบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ที่ภูวัวนะครับณจุดสถานที่นี้เองนะครับผม ถ้ามองไปข้างล่างนะครับก็จะเห็นยอดเจดีย์นะครับ เจดีย์ที่ วัดถ้ำบูชานะครับผม ที่พระอาจารย์ทองคำกาญจนวันโนนะครับ ได้สร้างเอาไว้นะครับผม นี่นะครับ นี่คือเจดีย์นะครับ ยอดเจดีย์นะครับ ยอดเจดีย์วัดถ้ำบูชานะครับ นี้เราอยู่เราอยู่บนภูวัวนะครับ บนภูวัวนะครับ บ้านดอนเสียดนะครับตำบลเซกาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ อันนี้ก็คือรอบๆบริเวณวัดนะครับ ที่ บันไดนะครับบันไดเหล็ก บันไดเหล็กที่จะขึ้นไปกราบ กุฏิหรือรูปเหมือนพระอาจารย์จวนที่ ที่อยู่ ที่อยู่ บนภูวัวนี่นะครับที่วัดถ้ำบูชานี่นะครับ เป็น กุฏิ เก่า และกุฏิดั้งเดิมของพระอาจารย์จวนที่เคยมาสร้างเอาไว้ในที่นี้นะครับผม นี่นะครับ นี่คือไฮไลท์วันนี้นะครับผม ช่วย กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม นี่ครับผมนี่คือภูวัวนะครับผม ตำบลเซกาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับ